สวัสดีครับ นี่คือ insight News สรุปข่าวประจำวัน blackpink ปิดทัวร์แห่ตีความหมาย ลิซ่าเปิดใจในคอนเสิร์ต จะยุบวงหรือไปต่อ สุดประทับใจสำหรับคอนเสิร์ต blackpink ครั้งสุดท้ายใน blackpink World Tour Born Pink Final in Seoul ปิดฉากคอนเสิร์ต World Tour ตลอด 11 เดือน ณ โกเช็คสกายโดมกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ในวันที่ 17 กันยายน 2023 แฟนๆ ให้กระแสตอบรับที่ดีมาก จนติดเทรนด์ #BornPinkInSeoulFinal ท่ามกลางกระแสข่าวที่หลายคนจับตามองกันทั่วโลกว่า สุดท้ายแล้ว blackpink จะยุบวงหรือไปต่อ ทั้งลิซ่า โรเซ่ จินนี่ จีซู จะต่อสัญญากับทางค่าย YG Entertainment หรือไม่ ซึ่งหลังจากคอนเสิร์ตจบลง YG จะไม่สามารถเลื่อนแถลงอนาคตของ blackpink ได้อีกต่อไป เนื่องจากสัญญาตลอด 7 ปี ได้จบลงตั้งแต่วันที่ 8 สิงหาคม 2023 เพียงแต่ยังมี World Tour ดังกล่าว ทั้งนี้ในโลกโซเชียล Born Pink in Seoul Final ได้มีการแชร์คลิปลิซ่า blackpink เปิดใจพูดบนเวทีคอนเสิร์ตเป็นภาษาเกาหลี และมีการแปลความหมายในทำนองว่า เราอยู่ด้วยกันมา 2,596 วันแล้ว ถ้าไม่มี Blink ก็คงทำไม่ได้ ไม่ว่าจะอากาศดีหรือไม่ดี ขอบคุณมาก ๆ ที่คอยเป็นกำลังใจเสมอ ขอบคุณที่ทำให้ช่วงวัยอายุ 20 ปีของฉันเปล่งประกายนะคะ Final Day with Lalisa #Lisa X Born Pink Final #Born Pink in Seoul Final โดยความเป็นไปได้ในการแถลงเกี่ยวกับอนาคตของ YG Entertainment และ Blackpink จากประเด็นข่าวร้อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นอาการป่วยของเจนนี่ หรือมรสุมการเผชิญโลกของศิลปินไทยในเกาหลีอย่างลิซ่าเป็นต้น รวมถึงกรณีที่มีข่าวลือว่าลิซ่าได้ปฏิเสธข้อเสนอพันล้านบาทในการต่อสัญญา และมีค่ายเพลงทั่วโลกต่างยื่นข้อเสนอ ที่สำคัญคือค่ายเพลงระดับโลกอย่าง Universal ได้มีการโพสต์ลิซ่า โดยมีการคาดการณ์ว่าหลังจบคอนเสิร์ต Blackpink ค่าย YG Entertainment จะออกมาแถลงข่าวเร็วๆนี้ มาแล้วเจมส์จิรายุ ควงหวานใจร่วมเฟรมเบลล่า โมเมนต์ที่หลายคนรอคอย ทำเอาแฟนคลับแฟนละครปลื้มปิ่มกันน่าดูเลยทีเดียวสำหรับโมเมนต์น่ารักน่ารักของสองพระนางคู่จิน เจ้าของแฮชแท็กจิรานี ที่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง เนื่องในโอกาสดีๆกับการเปิดคาเฟ่สไตล์มินิมอลของเบลล่ารานี อย่างร้านโจ 365 ซึ่งตั้งอยู่ณบริเวณ BTS วงเวียนใหญ่ เมื่อล่าสุด Instagram @BellaCampaign นางเอกซุปตาคนดังได้มีการโพสต์ภาพถ่ายกล่าวคำขอบคุณต่อน้ำใจของเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง ที่เดินทางมาเยี่ยมเยือนและแสดงความยินดีกับธุรกิจใหม่ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเจมส์จิรายุพระเอกคู่จิ้นคู่ขวัญ ซึ่งทั้งคู่แจ้งเกิดจากซีรีส์ระดับตำนานเรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพตอนคุณชายพุทธิพัฒน์มาพร้อมๆกัน แต่ที่ทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าก็คือการที่ฝ่ายชายควงแขนหวานใจคนสวยอย่างโฟมมาร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกเพื่อนรักของตนด้วย งานนี้ในช่องคอมเมนต์ก็เลยคึกคักไปด้วยข้อความจากแฟนคลับที่รอชมโมเมนต์ดังกล่าวอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็น ทุกคนคิดถึงจิรานีเหมือนกันไหมคะพี่เจมาหาพี่เบลด้วยมิตรภาพน่ารักทุกคนมิตรภาพที่แสนดีโมเมนต์ที่รอคอย เห็นแล้วน้ำตาจะไหลประทับใจเพื่อนๆของพี่เบลมากันเยอะมากและอีกมากมายเรียกได้ว่าเป็นภาพความประทับใจและมิตรภาพคนบันเทิงที่ชวนให้แฟนๆรู้สึกหัวใจพองฟูจริงๆขวัญสุดเศร้าร่วมอาลัยผู้กำกับเบิ้มสารวัตรสิวเจ็บปวดคำพูดสุดท้ายพี่ๆเขายิงผมทำไม ยึดมั่นความถูกต้องจนวาระสุดท้ายของชีวิตขวัญอุสามณีสุดเศร้าโพสต์ร่วมแสดงความเสียใจสูญเสียผู้กำกับเบิ้มสารวัตรสิวสะเทือนใจคำพูดสุดท้ายพี่ๆเขายิงผมทำไม หลังส่งนายตำรวจครั้งสุดท้ายไปอีกรายเมื่อวานนี้ 17 กันยายน 2566 กับพิธีฌาปนกิจศพผู้กำกับเบิ้มพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์ขณะที่ก่อนหน้านี้เพิ่งสูญเสียตำรวจน้ำดีสารวัตรสิวพันตำรวจตรีศิวกรสายบัว ด้านคนบันเทิงอย่างนางเอกสาวสวยสายเลือดคุณพ่อเป็นนายตำรวจเช่นกันขวัญอุสามณีร่วมอาลัยนายตำรวจทั้งสองโดยสาวขวัญโพสต์ภาพสุดเศร้าในงานฌาปนกิจศพของผู้กำกับเบิ้มและภาพของสองนายตำรวจผู้จากไปพร้อมแคปชั่นแสดงความเสียใจด้วยว่าขวัญขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวของพันตำรวจเอกวชิรายาวไทยสงฆ์และพันตำรวจตรีศิวกรสายบัวกับการที่จากไปอย่างนักรบและสง่างามจนวินาทีสุดท้ายที่ดำรงอยู่ในเกียรติและศักดิ์ศรีของตำรวจไทยยึดมั่นในความถูกต้องจนวาระสุดท้ายของชีวิต พร้อมทั้งแคปข้อความสะเทือนใจกับคำพูดสุดท้ายของสารวัตรสิวหรือสารวัตรแบงค์ด้วยว่าพี่พี่เขายิงผมทำไมท่ามกลางคอมเมนต์ชาวเน็ตเข้าร่วมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายตำรวจทั้งสองคนและสุดเศร้ากับคำพูดสุดท้ายของสารวัตรสิวด้วยว่าเจ็บปวดมากเลยคำพูดท่านสารวัตรเขายิงผมทำไมฉันอยากถามนายตำรวจที่ไปงานด้วยกันว่าคำว่าเพื่อนไม่ทิ้งกันหายไปไหนเป็นต้น โซเชียลสงสัยใหม่ดาวิกาปรีแตก ดาราอักษรย่ออยู่วงการ 7 ปี โดนอยู่คนเดียว เหตุจากนางเอกสาวใหม่ดาวิกาบิดสวยเพราะโดนชาวเน็ตโยงใส่กรณี เหตุมีชาวเน็ตคาดเดามั่วๆโยงว่าใหม่เป็นดาราที่ใช้สมายเดอะสตาร์ให้ทำรายงานแทน หลังนักร้องหนุ่มตั้มวราวุธเดอะสตาร์ออกมาแฉเรื่องนี้ในรายการ YouTube ที่สมายไปเป็นแขกรับเชิญ จนหนุ่มตั้มต้องออกมาเคลียร์แทนยืนยันว่า คนที่ตนกล่าวถึงไม่ใช่สาวใหม่แน่นอน อยู่ๆก็ซวยครั้งแล้วครั้งเล่าจากอักษรย่อตลอดแบบนี้ ล่าสุดสาวใหม่ก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งผ่านทาง X ว่า ชาวเน็ตที่เม้นว่าใหม่ต่างๆนานา ใหม่ขอเชิญเข้าห้องตุ้มด้วยกันให้หมดเลยค่ะ มีนมให้ดื่มฟรีแถมมีเงิน1 ล้านให้สบายๆ แล้วตัวย่อนางเอกมอม้ามาอย่างบ่อย เห็นมีอีกข่าวมอม้า คนก็พยายามให้เป็นใหม่ พอเถอะนะคะ หยุดโยงให้ใหม่เถอะ แม่ไม่ไปกองค่ะ แม่ใหม่โคตรน่ารัก และไฟส่องหน้าเป็นเรื่องปกติค่ะ ไม่งั้นหน้ามืดทำงานไม่ได้ ถ้าใหม่ทำตัวไม่ดีไม่มีงานแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่คิดดีกับใหม่นะคะ พี่ๆที่อ่านข่าวนี้ รบกวนแก้ให้ใหม่หน่อยนะคะ ตัวย่อเจ้าปัญหามอม้าไหนไม่รู้ ไม่ใช่มอใหม่จ้ะ มีปัญหามาที่ห้องเบอร์ 6 นะ เอาจริงๆตัวย่อนี้พูดชื่อเถอะ จะได้ไม่กระทบคนอื่นที่ชื่อมันเหมือนกัน และที่สำคัญมีอะไรจะได้โทรคุยโทรเคลียร์ปะ นี่ถ้าใหม่ทำผิดหรือมีใครทำผิดกับใหม่นะ ขอแค่คุยแค่เคลียร์กัน ตัวต่อตัวมันก็จบ และใช้ชีวิตต่อไป ไม่ต้องมาให้คนเดาไปต่างๆนานาแบบนี้ สงสารคนโดนกระทบค่ะ เรารักแฟนคลับเรามากนะ เราบอกเลย รู้จักคิมมี่ทิติสัน หนุ่มไทยหล่อระดับโลก คว้ามิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ประกาศผลไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเวทีประกวดหนุ่มหล่อนานาชาติแถวหน้าระดับโลกอย่างมิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 ซึ่งปีนี้ผู้ที่ชนะใจกรรมการจนคว้าชัยชนะไปครอง นั่นคือคิมมี่ ทิติสัน กูดเบิร์น หนุ่มหล่อจากประเทศไทยที่ชนะอย่างสมเกียรติ ขณะที่รองอันดับหนึ่งได้แก่หนุ่มหล่อจากประเทศเวเนซุเอลา ส่วนรองอันดับสองได้แก่หนุ่มหล่อจากประเทศบราซิล นอกจากนี้หนุ่มไทยคิมมี่ ทิติสันยังคว้ารางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยม Best National Costume อีกด้วย สำหรับโปรไฟล์ของคิมมี่ ทิติสัน มิสเตอร์อินเตอร์เนชั่นแนล 2023 บอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะเจ้าตัวมีดีกรีเก่งรอบด้าน ทั้งเรื่องเรียนเดินแบบ การแสดงไปจนถึงเรื่องกีฬาดังนี้ ประวัติของคิมมี่ ทิติสัน คิมมี่ทิติสัน กู๊ดเบิร์น เป็นหนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 24 ปี จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ภาคอินเตอร์ จากมหาวิทยาลัยมหิดล ชื่นชอบและหลงใหลในการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬารักบี้ เคยเป็นตัวแทนทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี ไปแข่งขันรักบี้เยาวชนที่ประเทศฮ่องกง คว้ารางวัลรองชนะเลิศและรางวัลนักกีฬายอดเยี่ยมประจำทีมชาติไทย เคยเข้าแข่งขันรายการค้นหาสุดยอดนายแบบประเทศไทย The Face Men Thailand เป็นตัวเต็งในทีม mentor หมูหมูอาซาวา ปัจจุบันเป็นนายแบบและนักแสดง มีผลงานเรื่องล่าสุด คือซีรีส์วายไทยพีเรียด หอมกลิ่นความรัก I Feel Your Linger in the Air รับบทเป็นมิสเตอร์เจมส์ อัยการสั่งฟ้อง ฌอน บูรณหิรัญ ฉ้อโกงเงินบริจาค ย้อนกลับไปเมื่อ 2 ปีก่อนเป็นข่าวดังไม่น้อยจากกรณีของนายฌอน บูรณหิรัญ ไลฟ์โค้ชชื่อดัง ถูกกระแสวิพากษ์วิจารณ์ และตรวจสอบเกี่ยวกับความโปร่งใส การใช้เงินรับบริจาคที่อ้างว่านำไปช่วยดับไฟป่าเชียงใหม่ แม้นายฌอนจะออกมาชี้แจงแล้ว แต่ล่าสุดมีความคืบหน้าทางคดี โดยเพจ CSILA ได้โพสต์ระบุว่า และแล้ววันนี้ก็มาถึงอัยการศาลนนทบุรีสั่งฟ้องฌอน ข้อหาฉ้อโกงประชาชน โกงเงินบริจาค ผู้เสียหายที่ทางเพจได้รวมกลุ่มไว้เมื่อ 3 ปีที่แล้ว ทุกคนได้รับหนังสือจากศาลและพร้อมที่จะไปเป็นพยานทุกคน จากโพสต์ดังกล่าวมีการเผยแพร่เอกสาร นัดผู้เสียหายเป็นพยานในวันที่ 10 ตุลาคมเวลา 13:30 น.ชาวเน็ตจับตาสีหน้าเจนนี่เก็บอารมณ์ไม่อยู่ หลังลือลิซ่าอาจไม่ต่อสัญญา ยังเป็นประเด็นที่บลิงทั่วโลกจับตามองและลุ้นกันแบบสุดระทึก กับอนาคตของสี่สาว blackpink ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ หลังตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา มีกระแสเรื่องการต่อสัญญากับ YG ต้นสังกัดที่ดูยังไม่มีทิศทางในแง่บวกเท่าไหร่ โดยเฉพาะในรายของลิซ่าที่ลือกันสนั่นว่า ได้ปฏิเสธข้อเสนอจาก YG ไปถึง 2 ครั้ง โดยครั้งที่ 2 นั้นมีมูลค่าสูงถึงราวกว่า 1,400 ล้านบาท ซึ่ง YG ได้ออกแถลงการเรื่องนี้ว่ายังอยู่ในระหว่างการพูดคุยกัน ล่าสุดสี่สาว จีซู โรเซ่ ลิซ่า และเจนนี่ ได้ขึ้นแสดงคอนเสิร์ต Born Pink ครั้งสุดท้ายที่เกาหลี เป็นเวลา 2 วันด้วยกัน โดยในระหว่างการแสดงวันแรกในวันที่ 16 กันยายนนั้น แฟนๆ ได้จับสังเกตได้ว่า เจนนี่มีอาการเศร้าอย่างเห็นได้ชัด และจะมีการพยายามเก็บอาการและอารมณ์ แต่ก็ไม่สามารถปิดซ่อนเอาไว้ได้ จนแฟนๆ พากันถกว่อนโซเชียลว่า หรือทิศทางการต่อสัญญาของสาวๆ โดยเฉพาะในรายของลิซ่าที่ลือว่ามีโอกาสโบกมือลามากที่สุดจะเป็นในทิศทางไม่ดี โดยมีการลือกันในหมู่ชาวเน็ตว่าหลังจะเสร็จสิ้นคอนเสิร์ตในวันที่ 2 จะมีการจัดแถลงความชัดเจนเรื่องนี้ออกมาอีกครั้ง อย่างไรก็ตามบิงคงต้องติดตามเรื่องนี้กันแบบห้ามกระพริบตาเลยทีเดียว ตั้มวราวุธเคลียร์ดราม่าสมายถูกดารารุ่นพี่ใช้ทำการบ้านคือใคร ออกโรงปกป้องน้องตั้มวราวุธโพสต์เคลียร์ดราม่าสมายภารดาเคยถูกดารารุ่นพี่โขกสับใช้ทำการบ้านมหาวิทยาลัยคือใครกันแน่ เรียกได้ว่าเป็นประเด็นร้อนตั้งแต่เมื่อวานพาขาเผือกไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยทีเดียวเมื่อนักร้องสาวเสียงเพราะหน้าหวานอย่างสมายเดอะสตาร์หรือภารดาทิตะวชิระได้ไปออกรายการ D-Talk EP 17 ที่มีพิธีกรรุ่นพี่เดอะสตาร์อย่างโดมจารุวัฒน์แชมป์ปีที่ 8 และหนุ่มตั้มวราวุธแชมป์ปีที่ 9 มานั่งเคลียร์ปมในใจเคยถูกดารารุ่นพี่โขกสับทั้งใช้ทำการบ้านหรือทำงานต่างๆของมหาวิทยาลัยหนำซ้ำทำให้สาวสมายเครียดหนักจนปล่อยตัวทำน้ำหนักขึ้นอาทิตย์ละ6 กิโลกรัมและถูกชาวเน็ตบางกลุ่มแอนตี้บูรีความอ้วนตามที่ได้เคยเสนอข่าวไปก่อนหน้านี้ ต่อมางานนี้ทำเอาแฟนคลับและขาเผือกต้องตามเลื่อนไถฟีดโซเชียลหาวาร์ปดาราเบอร์ใหญ่คนนี้คือใครกันแน่หลังมีการบอกใบ้ตัวอักษรย่อมอมาและเพิ่งมีซีรีส์เข้าฉายใน Netflix ซึ่งงานนี้ทำเอารถทัวร์ไปจอดที่ใหม่ดาวิกาพร้อมคาดเดาว่าอาจจะใช่เนื่องจากสาวใหม่ก็จบที่มหาวิทยาลัยเดียวกันกับสาวสมายอีกด้วย จนล่าสุดท่ามกลางกระแสข่าวที่ร้อนแรงขึ้นเรื่อยๆด้านตั้มวราวุธก็ไม่รอช้าเจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวเคลียร์ดราม่าโดยโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม X ระบุว่าจากตั้มและโดมช่อง 3D Channel จากกรณีสัมภาษณ์น้องสมายในรายการ D-Talk ประเด็นที่เล่าว่ามีการให้น้องทำการบ้านให้ตอนนี้มีการพูดถึงประเด็นนี้ในโลกโซเชียลและมีการคาดเดากล่าวหาไปถึงบุคคลอื่นโดยอาศัยข้อมูลที่ไม่เป็นความจริงไม่ได้มีหลักฐานและอาจจะคลาดเคลื่อนทำให้เป็นการคาดเดากล่าวหาที่ผิดส่งผลให้บุคคลที่ถูกพาดพิงถูกวิพากษ์วิจารณ์และได้รับความเสียหายจึงอยากขอความร่วมมือไม่กล่าวหาบุคคลอื่นหรือกระทำการใดที่กระทำบุคคลอื่นให้เสียหาย ทั้งตั้มโดมและทีมงานรายการดีทอล์กขอกราบขอโทษบุคคลที่ถูกกล่าวหาและยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำให้เกิดการกล่าวหาขึ้นเป็นความตั้งใจอยากจะให้เห็นเส้นทางชีวิตของน้องสมายเพื่อเป็นแรงบันดาลใจหรือกำลังใจในการดำเนินชีวิตและร่วมส่งกำลังใจให้สมายอยากให้คนดูรักและให้กำลังใจน้องรักน้องและมีน้องเป็นแรงบันดาลใจจากเรื่องราวของน้องครับขอน้อมรับทุกคอมเมนต์ไปปรับปรุงใน EP ต่อๆไปของรายการดีทอล์กและระวังจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับขอบคุณครับ นอกจากนี้หนุ่มตั้มยังโพสต์เพิ่มเติมยืนยันว่าไม่ใช่พี่ใหม่ดาวิกานะครับทุกคนกราบขอโทษพี่ใหม่ด้วยครับ เปิดคำพูดลิซ่าบนคอนเสิร์ต blackpink แทบกั้นน้ำตาไม่อยู่ จบลงอย่างสวยงามสำหรับคอนเสิร์ต Blackpink World Tour Born Pink ที่ 4 สาว blackpink จีซู เจนนี่ โรเซ่ และลิซ่าได้เดินสายทัวร์แสดงคอนเสิร์ตไปเกือบ 70 รอบกว่า 22 ประเทศ ตลอดระยะเวลา 11 เดือน ในเรื่องของสัญญาวงและสัญญาของแต่ละคน แฟนๆทั่วโลกต่างลุ้นตั้งตารอกันว่าจะยังมี blackpink อยู่หรือไม่ หรือทั้ง 4 สาวจะแยกกันเดินไปตามเส้นทางของตัวเอง ขณะที่ลิซ่าได้กล่าวถึงบลิงกลางเวทีคอนเสิร์ตว่ามันเป็นเวลา 2,596 วันแล้วตั้งแต่เราเจอกันครั้งแรกระหว่างทัวร์ครั้งนี้เราอยู่กับบลิงจนได้มีโอกาสแสดงในสถานที่ที่เยี่ยมยอดแบบนี้ถ้าไม่มีบลิงพวกเราคงไม่สามารถทำได้ ไม่ว่าสภาพอากาศจะเป็นยังไงขอขอบคุณที่ร่วมสนุกและคอยเชียร์พวกเราเสมอมาขอบคุณที่มอบของขวัญเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมเช่นนี้ให้กับหนู ขอบคุณที่ทำให้วัย 20 ของหนูสว่างไสวไปพร้อมๆกับตัวหนูนะคะขอบคุณบริงนะคะขอบคุณที่มอบประสบการณ์อันน่าทึ่งเช่นนี้ให้ฉันขอบคุณที่ทำให้วัย 20 ของฉันเปล่งประกายไปพร้อมกับฉันเรารักคุณมาก และคอนเสิร์ตครั้งนี้ต้องบอกเลยว่าสาวลิซ่าเต็มที่มากๆกับทุกโชว์ตั้งใจทำมันออกมาทั้งร้องเต้นแรปให้แฟนๆประทับใจขณะที่บรรดาเพื่อนสนิทและครอบครัวก็บินไปให้กำลังใจเชียร์ถึงเกาหลีใต้กันเลยทีเดียว เธออดีตภรรยาออยธนาโพสต์รูปคู่ทิมพิธาเจอเอมี่ช็อต feel แรงกลางไอจี ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นพ่อและแม่ที่ดีของลูกร่วมกันสำหรับออยธนาและอดีตภรรยาเธอรวรีที่ทำหน้าที่เป็นพ่อแม่ของแก้วตาดวงใจคนเดียวอย่างน้องรีนาซึ่งทั้งคู่ได้สลับแบ่งวันกันดูแลแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่กับคุณแม่เป็นหลัก ล่าสุดทางด้านเธอรวรีอดีตภรรยาออยธนาได้โพสต์รูปภาพคู่กับทิมพิธาหลังได้บังเอิญเจอกันพร้อมกับระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าเป็นกำลังใจให้นะคะและได้มีการแท็กไปที่อินสตาแกรมของทิมพิธาแต่งานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาทางด้านเพื่อนสนิทของเธอรวรีอย่างเอมี่กลิ่นประทุมคอมเมนต์ช็อต feel เอาไว้ว่าเขามองคนถ่าย เผยสาเหตุเศรษฐานั่งเก้าอี้นายกแค่10วินาทีหลังจากนั้นก็ไม่เคยนั่งอีกเลยแถมยังเปลี่ยนห้องทำงานรวมถึงระบบโต๊ะทำงานใหม่ เมื่อวันที่ 18 กันยายน 2566 นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์ภายในงานไทยรัฐฟอรัม 2023 ถึงภาพรวมเศรษฐกิจและภารกิจหลังซึ่งคำถามแรกที่พิธีกรถามนายเศรษฐาคือ 7 วันที่ผ่านมาทำงานไม่หยุดเลยเหนื่อยหรือไม่ซึ่งนายเศรษฐาระบุว่าคิดว่าตนเองไม่มีสิทธิ์เหนื่อยเพราะมีหน้าที่ต้องทำงานตราบใดที่ยังมีภารกิจอยู่ก็ต้องทำเมื่อวานนี้ไปเตะบอลก็พยายามจัดตารางเวลาให้ได้ซึ่งเมื่อวานนี้มีเวลา 45 นาทีก็เล่นฟุตบอลก่อนไปประชุมต่อ นอกจากนี้นายเศรษฐายังเผยอีกว่าปัจจุบันนั่งทำงานอยู่ในห้องคณะทำงานไม่ได้นั่งอยู่ในห้องนายกตั้งแต่เช้าเข้าทำเนียบมานั่งเก้าอี้นายกประมาณ10วินาทีเพราะสินแสบอกให้นั่งเท่านั้นเองแล้วก็ไม่เคยนั่งอีกเลยใช้เป็นห้องทางผ่านเวลาเข้าห้องน้ำอย่างเดียวแล้วก็เดินไปตามโต๊ะต่างๆหลังจากนี้ตนเองจะเปลี่ยนแปลงระบบโต๊ะทำงานให้เหมาะสมที่จะรับฟังปัญหาจากทุกภาคส่วนที่ได้ไปสอบถามมามากขึ้นเพราะทางกายภาพขณะนี้ไม่ได้ให้ความเป็นมิตรภาพเท่าไหร่ตนเองอยากให้เป็นรัฐบาลที่เข้าถึงได้ ขณะนี้กำลังคิดว่าน่าจะไปใช้บ้านพิษณุโลกเป็นที่ทำงานของคณะที่ปรึกษาไม่เอาห้องทำงานแต่เป็นโต๊ะกลมล้อมวงมานั่งคุยกันดีกว่าซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่อยากให้เกิดขึ้นและเป็นการลดขั้นตอนการทำงาน เปิดนาทีน้องแอร์กีเบลชี้นิ้วสั่งพ่อน็อตก่อนส่งเสียงดังด้วยคำนี้ มีลูกถึง3คนบ้านรังสีสิงห์สิงห์พิพัฒน์ก็เลยมีเรื่องบันเทิงแทบทุกวันซึ่งแม่ชมก็เอาใจแฟนๆขยันลงรูปและคลิปมาให้แฟนๆได้ชมกันด้วยตามคำเรียกร้องอย่างโมเมนต์ล่าสุดที่เป็นวันที่หนุ่มๆในบ้านต้องมานั่งตัดผมทีละคนทั้งพี่ๆสายฟ้าพายุและคุณพ่อน็อตวิสรุตและงานนี้ถึงแม้ว่าจะตัวเล็กสุดของบ้านแต่ดูเหมือนว่าน้องเกล ลูกสาวตัวน้อยจะคอยเป็นผู้ควบคุมการผลิตทั้งหมดทุกอย่างอย่างใกล้ชิด ทั้งนั่งเฝ้าคอยดูตอนพี่ๆตัดผมเดินดุกดิกไปมาตลอดแต่ที่เด่นสุดต้องยกให้ซีนที่น้องเกลส่งเสียงดังพร้อมชี้นิ้วสั่งพ่อน็อตว่า ปะปานั่ง โอ้ยเอ็นดู สมกับที่หลายคนเรียกว่าเจ๊เกลจริงๆเลยนะ จัดเป็นอีกหนึ่งซุปตาตัวน้อยที่หลายคนหลงรักหนักมากสำหรับน้องแอบิเกล ลูกสาวของชมพู่อารยา ดาราดังที่ลืมตาดูโลกมาเป็นขวัญใจแฟนๆได้อย่างน่ารักน่าชัง โดยน้องเกลนั้นนับวันยิ่งสดใสและสวยตามแบบแม่ชมไปติดๆซึ่งแม่ชมเองก็ไม่พลาดจะลงรูปพัฒนาของน้องและความน่ารักของน้องให้แฟนๆเห็นเสมอๆล่าสุดแม่ชมออกมาอวดรูปของน้องเกลตอนเล่นขายของและทำอาหารโดยน้องเกลกำลังทอดไข่ดาวและทำท่ากินอย่างสนุกสนานแฟนๆที่เห็นรูปของน้องพากันมากดไลค์และชมความน่ารักและสดใสหนักมาก บางก็บอกว่าน่ารักแบบแม่ชมเลยบางก็บอกว่าพัฒนาการดีมากและมีจินตนาการอีกด้วยเราเลยไม่เคยพลาดหยิบรูปมาฝากกัน อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ